บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การย่อความ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูบุญศรีพรหมวังค่ะ ครูศรีนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการย่อความนะคะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ซึ่งเป้าหมายการเรียนรู้ของการย่อความนะคะ เขียนย่อความจากเรื่องสั้นๆที่กำหนดได้ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องบทความหรือว่าสิ่งที่เขากำหนดมาแล้ว นักเรียนต้องสามารถเขียนย่อความก็คือการสรุปใจความนะคะ จากเรื่องสั้นๆที่กำหนดให้ได้ค่ะ จึงจะสำฤทธิผลตามเป้าหมายของการเรียนรู้ของการย่อความนะคะ การย่อความนั้นจะเป็นการเขียนเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะ แล้วนำมาเขียนเรียบเรียงใหม่ เขียนเรียบเรียงตามความเข้าใจของเราใช้ภาษาของตนเองนะคะ โดยใช้ภาษาที่กระชับนะคะ ก็คือไม่เยินเยอะจนเกินไป ไม่ต้องมีบทพรรณนา ไม่ต้องมีถ้อยคำเติมแต่งมากมายนะคะ ก็คือสรุปเฉพาะใจความสำคัญค่ะ ลักษณะของการย่อความนะคะ มีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลย ก่อนอื่นนักเรียนต้องอ่านเรื่องทั้งหมด อ่านให้จบก่อนนะคะ เพราะการเขียนย่อความนั้นจะไม่ยาวค่ะ จะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ อ่านเรื่องทั้งหมดก่อน แล้วทำความเข้าใจในเรื่องที่เราอ่าน หลักปฏิบัติข้อที่สอง เมื่ออ่านเสร็จแล้ว ต้องสามารถสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่าน สรุปได้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อเราสรุปสาระสำคัญได้แล้ว หลักปฏิบัติข้อที่สามก็คือ เราต้องนำมาเขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านนั้นด้วยสำนวนภาษาของตนเอง ก็คือสำนวนภาษาของเราเองนะคะ ไม่ได้คัดลอกมาจากเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะ โดยเขียนขึ้นต้นย่อความตามรูปแบบของเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นย่อนิทาน ย่อบทความ ย่อข่าว หรือว่าย่อบทร้อยกรองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ละอันก็จะมีรูปแบบของเรื่องนั้นๆอยู่ เราต้องย่อตามรูปแบบของเรื่องนั้นๆนะคะ และจะไม่ใช้อักษรย่อในการเขียนย่อความ หรือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือที่สองนะคะ แต่เราจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามได้นะคะ ในการเขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะ ต่อไปค่ะ รูปแบบการเขียนย่อความนะคะ ตัวอย่างที่ครูศรีนำมาให้นักเรียนดูนั้นอ่ะอันแรก การย่อนิทาน นิยาย ตำนาน เรื่องสั้นหรืออื่นๆนะคะ เราก็จะขึ้นอันนี้เป็นรูปแบบนะคะ ย่อนิทาน เรื่อง ถ้าเป็นย่อนิยายก็ย่อนิยายเรื่อง ถ้าเป็นตำนานก็ย่อตำนานเรื่อง ย่อเรื่องสั้นเรื่อง อันนี้ลักษณะของแบบฟอร์มอันแรก เรื่องอะไรเราก็ต้องเขียนชื่อเรื่องลงไปด้วย ของใคร ของใครก็คือใส่ชื่อผู้แต่ง ถ้าเป็นตำนานก็ใส่ชื่อผู้เล่าลงไป จากแหล่งที่มา แหล่งที่มาของเราอ่านจากหนังสืออะไร เราอ่านจากเว็บไซต์ไหน หรือว่าเราอ่านจากบทเอ่อที่เป็นรวมรูปเล่มหรือว่าสรุปนิทานอะไรต่างๆ เราก็เขียนลงไปว่าเรามาจากหนังสืออะไรนะคะ ความว่า ความว่านี้ก็คือเป็นการเขียนสรุปสาระสำคัญ เราก็สรุปลงไปด้วยสำนวนภาษาของตนเอง จำไว้นะคะนักเรียน การย่อความเราจะไม่ใช้อักษรย่อ ไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือสอง สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เช่น ผม ฉัน ข้าพเจ้า อะไรแบบนี้ สรรพนามบุรุษที่สอง คุณ เธอ ท่าน อะไรแบบนี้ เราจะไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือที่สองนะคะ แต่เราจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบของการย่อ นิทาน นิยาย ตำนาน เรื่องสั้นนะคะ ต่อไปลักษณะตัวอย่างของการอะไรคะ ย่อความคำบรรยาย โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย ลักษณะของรูปแบบก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าย่อ ย่อเรื่องอะไรเราก็ใส่ลงไป ย่อคำบรรยาย ย่อโอวาท ย่อปาฐกถา ย่อสุนทรพจน์ หรือว่าย่อคำปราศัย ของของเรื่องอะไร เราก็ใส่เรื่องเข้าไป แก่ แก่ใคร คำบรรยายโอวาทนั้นมอบแก่ใคร เราก็ต้องเขียนลงไปด้วย ที่ ที่ก็คือสถานที่ที่เกิดขึ้นใส่สถานที่ลงไป เมื่อ เมื่อก็คือใส่วันเดือนปีของคำบรรยายหรือว่าโอวาทนั้นๆลงไป ความว่าก็สรุปสาระสำคัญลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปการย่อข่าว ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นข้อความข่าวนั้น เราจะก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า ย่อข่าวเรื่อง เรื่องอะไรก็ใส่ชื่อเรื่อง จากแหล่งที่มา จากหนังสือพิมพ์ จากพาดหัวข่าว หรือว่าจากแหล่งที่มาจากที่ไหน ความว่าก็เป็นการสรุป ลักษณะของการย่อข่าวรูปแบบ แบบฟอร์มของการย่อข่าวก็จะสั้นนะคะ จะรายละเอียดไม่เยอะเหมือนกับการย่อโอวาทหรือว่าปาฐกถาต่างๆ ตัวอย่างนะคะ อันนี้ลักษณะ ตัวอย่างที่นำมานี้เป็นบทร้อยกลอง บทร้อยกลองเรื่องกวางกับเสือ กวางตัวหนึ่งหากินตามชายป่า ลักษณะจะเป็นกลอนแปดนะคะ และเล็มหญ้าเหลือบเห็นนายพรานใหญ่ ถือหน้าไม้เดินด้อมมาแต่ไกล ก็ตกใจโดดหนีรี่เข้าดง พรานสะกดรอยรุกไม่ละลด กวางเห็นหมดช่องหวังดังประสงค์ ก็หลบเข้าถ้ำเสือดังจำนง เสือหมอบลง ไม่ให้กวางเห็นตัว ปล่อยให้เข้าก้นถ้ำกระโจนจับ ปากงับคอฟัดสะบัดหัว ก่อนสิ้นใจกวางร้องเสียงระรัว อันตรายย่อมมีทั่วทุกแห่งไป เราหนีคนพ้นแล้วปะเสืออีก สุดเลี่ยงหลีก จึงชีวิตปริดตักใส นิทานว่ารอบคอบเมื่อหนีภัย อย่าหลงไหลวิ่งเข้าป่าอันตราย นิทานเรื่องนี้เป็นของอผู้แต่งก็คือฉลองสุภการนะคะ จากหนังสือนิทานอีสปคำกลอน เมื่อการย่อบทร้อยกลองนะคะ ลักษณะสำคัญเลยของการย่อบทร้อยกลอง นักเรียนต้องเป็นยังไงคะ ต้อง ตีความ ให้เป็นบทร้อยแก้ว ก็คือต้องแปลความหมายของแต่ละคำก่อน เมื่อเขียนย่อความนั้น ย่อเรื่องกวางกับเสือของฉลองสุภการ จากหนังสือนิทานอีสปคำกลอน ความว่า กวางตัวหนึ่งหนีนายพรานเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำของเสือ จึงถูกเสือจับกินเป็นอาหาร เห็นไหมคะว่า ลักษณะของการย่อความของบทร้อยกลอง เราจะไม่ได้เขียนเป็นข้อความที่เป็นคำกลอน แต่เราเขียนให้เป็นร้อยแก้ว ก็คือเขียนเป็นความเรียงธรรมดาค่ะ นิทานเรื่องลูกปูกับแม่ปู อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ วันหนึ่งเวลาน้ำลงงวด แม่ปูสองตัว ปูสองตัวแม่ลูกพากันไต่ลงไปกินตามชายหาดชายเลนนะคะ เมื่อไต่ไปนั้น ลูกก็เดินนำหน้า แม่เดินตามหลัง ตาแม่ก็จับอยู่ที่ลูก พอไต่ไปได้สักหน่อย แม่ก็ร้องบอกแก่ลูกว่า นั่นทำไมเจ้าเดินงุ่มง่าม ซัดไปเซมาดังนั้น จะเดินให้ตรงๆทางไม่ได้หรือ แม่ก็ถามลูก จะได้ไปถึงที่หากินเร็วๆ มัวเดินคดไปคดมาเช่นนี้ น้ำก็จะขึ้นมาเสียก่อนที่เราจะไปถึงที่ แม่มองเห็นลูกเดินเซไปเซมาใช่ไหมคะ แม่ก็เลยทักลูก ลูกก็เลยย้อนถามแม่ว่า แม่จะให้เดินให้ตรงทางนั้นเดินอย่างไร แม่แม่ก็เลยต้องตอบ ลูกไม่รู้ แม่ลองเดินให้ฉันดูสักที ลูกก็เลยขอร้องให้แม่ช่วยเดินให้ดูเป็นตัวอย่าง เมื่อแม่ปูเดินเป็นตัวอย่าง แม่ปูก็เดินตรงไม่ได้ เพราะอะไรคะ ด้วยธรรมชาติด้วยวิสัยของปูนั้น ย่อมเดินคดไปคดมาเป็นธรรมดาค่ะ แต่แม่ปูไม่รู้สึกตัวเอง เพราะไม่เห็นตัวเองเดินไงคะ เห็นแต่ลูกเดินก็เลยเออรู้สึกว่าลูกเดินไม่ตรง อันนี้เรื่องนี้นะคะ จากหนังสือนิทานอีสปของกรมวิชาการค่ะ เราอ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตีความใช่ไหมคะ มาวิเคราะห์เมื่อเราจะเขียนย่อนิทาน ย่อนิทานเรื่องลูกปูกับแม่ปูก็มาจากชื่อเรื่อง ของก็คือแหล่งที่มาของกรมวิชาการ จากหนังสือนิทานอีสป ความว่า แม่ปูตัวหนึ่งสอนให้ลูกปูเดินตรงๆ ลูกปูจึงขอให้แม่ปูเดินให้ดู แต่แม่ปูก็เดินตรงไม่ได้ เพราะปกติแล้วปูเดินไม่ตรง เห็นไหมคะว่าลักษณะการย่อความก็คือเป็นการจับใจความที่สั้นกระชับได้ใจความสำคัญ และนักเรียนก็ต้องเขียนด้วยสำนวนภาษาของตัวเอง เขียนตามความเข้าใจของเราเองค่ะ การย่อความนั้นนะคะ จะเป็นการเขียนเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่าน แล้วนำมาเขียนเรียบเรียงใหม่ เขียนเรียบเรียงโดยใช้ภาษาที่กระชับ ถ้าเรื่องที่เราจะย่อนั้นเป็นบทร้อยกลอง เป็นคำกลอน เป็นบทกลอนนะคะ เราต้องตีความหมาย หรือว่าเรียบเรียงเขียนแปลภาษาให้เป็นร้อยแก้วก่อนค่ะ แล้วค่อยสรุปใจความสำคัญนะคะ เมื่อสรุปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะเขียนด้วยสำนวนภาษาของตัวนักเรียนเอง โดยใช้ภาษาที่กระชับ จำไว้นะคะ ในการย่อความ เราจะไม่ใช้อักษรย่อ ไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือสองนะคะ แต่สามารถใช้สรรพนามบุรุษที่สามได้ หรือว่าคำนามอื่นๆได้ค่ะ ค่ะ สำหรับการเขียนย่อความนะคะ ต้องฝึกเยอะๆ ต้องอ่านจับใจความเยอะๆนะคะ นักเรียนจะสามารถย่อความและเขียนได้ชัดเจนค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ